โอ้บิเดีย ทำอะไรเนาะ เอ้ยมาแล้วจ้ะมาแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้กิฟพาน้องบิเดียมา
Die?
ไหว้พระค่ะ พระใหญ่ค่ะเนาะ นี่กำลังเพิ่งพากันมาถึงจ้ะจอดรถตรงโน้นค่ะ บิเดียเขาเห็นธงชาติไทยค่ะ โอ้ยชอบมากเลย เอาไปป๊อปป๊อโน่นค่ะ พระใหญ่อยู่ทางโน้นจ้ะเดี๋ยวเราก็จะพากันไปไหว้พระก่อนค่ะเนาะไปชมวิวก่อนค่ะ เดี๋ยวกิฟก็จะพาทุกคนไป นี่แหละค่ะ ไปชมวิวด้วยกันจ้ะ ไปดูพระใหญ่ด้วยกัน เอ้าบิเดียไม่เอารถตัวเองเหรอคะ <laughs> โน่นเลยค่ะเนาะนี่จะบรรยากาศค่ะเดินเข้ามาเนาะ โอ้ยสาธุอีกแล้วอ้าวไหว้ธงชาติเหรอลูก Goed zo บิเดียไหว้ธงชาติไทยค่ะ เอาไป เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าไปดูพระใหญ่ก่อนค่ะ เอาวิ่งเลย บิเดียเห็นพระพุทธรูปไหมลูกโน่นเย่อยู่สูงมากเลยค่ะ นี่ค่ะเรามาถึงหน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วค่ะเนาะ ที่ภูเก็ตค่ะ นี่ค่ะ น้องบิเดียจะขึ้นไปไหมป้าป่า Gaan jullie naar boven นี่ค่ะ บิเดียชอบไหว้พระมากค่ะเนาะกิฟก็เลยพาน้องมาค่ะ ขึ้นไปไหมลูก โอ้ไปเล่นน้ำแล้ว
Ja, ik kan even boven kijken.
อย่าปะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป ข้างบนก่อนค่ะเนาะไปะว่าข้าน บิเดียเดินเองหรือเปล่า ให้ป้าปาอุ้มจ้ะ น้องบิเดียเดินไม่ไหวหรอกค่ะ โอ้ยดีใจค่ะได้มาไหว้พระ นี่บิเดียเขาอยากขึ้นไปเองจ้ะ ให้ป้าป้าจับลูก Goed zo นี่ค่ะขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งจ้ะเนาะก็ไม่สูงค่ะเดินขึ้นมาเนาะ นี่ค่ะ พระพุทธรูปสวยมากเลยค่ะ อ่ะขึ้นไปเลยลูก นี่ค่ะเราขึ้นมาถึงแล้วค่ะเนาะ นี่จ้ะสวยงามมากเลยค่ะ พระพุทธรูปค่ะ นี่ค่ะ องค์ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวบิเดียสาธุหรือยัง โน่นบิเดียไปสาธุแล้วจ้ะ เออ <laughs> เดี๋ยวค่ะ สาธุลูกสาธุ Goed zo เอามีเงินทำบุญไหมคะ เอาบิเดียกันยก donatie doen นะ เออไหนเงินน้องบิเดียอยู่ไหนคะทำบุญด้วยนะคะ <laughs> เล่นน้ำละ นี่ค่ะพระนอนค่ะ ระฆังค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ Mooi ปะป๊าป๊า นี่ เดี๋ยวมาม่าถ่ายวิดีโอก่อนค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย นี่ค่ะ ก็มีพระพุทธรูปค่ะเนาะ นี่ค่ะ หลวงพ่อหลายองค์มากเลยค่ะ ไปลูกไปเดินไป นี่ค่ะ ถึงตรงนี้ค่ะ นี่เป็นด้านหลังของพระพุทธรูปค่ะ นี่ค่ะ ก็กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะนี่ แล้วก็นี่ค่ะเดินมาอีกนิดนึงค่ะ นี่ก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ด้านข้างค่ะ นี่ค่ะด้านหน้าค่ะ นี่น้องบิเดียไหว้พระก่อนลูกเร็ว สาธุ นี่ก็เป็นวิวค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของภูเก็ตค่ะ นี่ค่ะเนาะ สวยงามมากค่ะ นี่ก็เป็นวิวค่ะเนาะ อีกฝั่งหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของพระพุทธรูปค่ะ นี่ค่ะ เราพาน้องบิเดียมาดูเขาโชว์ปลาโลมาค่ะ นี่ค่ะเนาะ นี่จ้ะบรรยากาศค่ะเพิ่งพากันมาถึงค่ะเนาะ นี่จ้ะเราก็มากับพี่แท็กซี่นะคะ นี่ค่ะอีก 15 นาทีเข้าไปค่ะ กิฟก็ซื้อตั๋วแล้วจ้ะ ตั๋วของโรเบิร์ต 900 บาทค่ะ ของกิฟ500 บาทจ้ะ น้องบิเดียเข้าฟรีค่ะ นี่เดี๋ยวอีก 15 นาทีเราก็จะเข้าไปค่ะเนาะ นี่จ้ะบรรยากาศเนาะ มาคะ เข้าไปเลย
ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มีชื่อสายพันธุ์ว่าโลมาปากขวดค่ะ อันนี้ก็เพศตามลักษณะปากที่ยื่นยาวออกมาคล้ายกับคอขวดผิวหนังไม่มีเมือกไม่มีเกล็ดเดี๋ยวหลังโชว์จบนะคะใครที่มีบัตรถ่ายภาพขอให้ถ่ายภาพลองจับลองสัมผัสดูนะคะจะได้รู้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดฉลองค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวกิ๊บจะพาน้องบิเดียเข้าไปไหว้พระข้างในก่อนค่ะเนาะ นี่จะสวยมากค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดค่ะ กว้างเหมือนกันค่ะ นี่จ้ะ ที่จอดรถโน่นตรงโน้นค่ะ ก็มีหลายศาลามากเลยค่ะเนาะ นี่จ้ะ โน่นค่ะ นักท่องเที่ยวก็ นี่ค่ะมาเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะเนาะบริเวณวัดค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะเข้าไปข้างในก่อนค่ะเนาะ นี่ค่ะ ด้านในค่ะ สวยมากเลยค่ะพระพุทธรูปเยอะมากค่ะ นี่ค่ะเนาะ บิเดียสาธุเร็วๆ บิเดีย
Waar is de Boeddha? Waar is de Boeddha?
สาธุยังคะ สาธุ นี่ก็เป็นกุฏิจำลองของหลวงพ่อแช่มค่ะ วัดฉลองนะคะ นี่ค่ะ โน่นบิเดียไปตรงโน้นแล้ว นี่ค่ะเนาะ ตอนนี้5 โมงเย็นจ้ะ เราจะไปกินข้าวค่ะเนาะ พาน้องบิเดียเดินมาแล้วค่ะเนาะนู่นค่ะ รีบมาจ้ะ ฟ้ามืดแล้วค่ะ โอ๊ยรถไม่จอดเลย ทางม้าลายนี่ รถไม่จอดให้เลยจ้ะ โอ้ยอาจอดน้อย Even macht den Video.
นี่แหละค่ะเนาะวันนั้นเราก็เดินเล่นตรงนี้จ้ะเนาะ แล้วก็กินข้าวอยู่แถวนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกิ๊บจะไปตรงโน้นค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศทะเลค่ะโน้น โอ้ยลมแรงค่ะ ก็มีของขายค่ะ นี่จ้ะเนาะ มีร้านขายของร้านขายยาจ้ะ โน่นแหละค่ะ คนก็ยังเดินเล่นอยู่ค่ะเนาะฝนก็จะตกจ้ะวันนี้ วันนี้เราก็อยู่โรเบิร์ตไปไม่ได้ว่าพี่อนาตุสกัน
Naar het strand.
<laughs> โรเบิร์ตจะไปหาด ไม่ได้ค่ะจะไปกินข้าวค่ะ วันนี้เราก็อยู่วันสุดท้ายจ้ะพรุ่งนี้เราก็จะไปกรุงเทพค่ะเนาะ ไปที่กรุงเทพจ้ะ เอาไปได้หรือเปล่า นี่ก็เป็นร้านอาหารค่ะเนาะ ร้านอาหารเหมือนกัน สวัสดีค่ะ <laughs> นี่ ยาวไปยันโน้นเลยค่ะเนาะ นี่ค่ะอู้อาหารซีฟู้ดค่ะ ปลาค่ะ เยอะแยะเลย กุ้ง ปลาหมึกปลา เยอะ อุ้ยมีแต่ของกินหอของทะเลจ้ะ เอาไป เดี๋ยว ฮะ What do you สกันข้าวมา
Ik zag varang voor.
ฝรั่งพูดโรเบิร์ตเห็นอาหารฝรั่งจ้ะเฮ้ยกินอาหารไทย เดี๋ยวกลับประเทศเธอค่อยไปกินอาหารฝรั่ง <laughs> กิบเดินเข้ามาดูทะเลจ้ะโรเบิร์ตไปก่อนแล้วจ้ะอุ้ยทะเลสวยจังเลยค่ะ ลมก็เย็นดีค่ะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย bye bye ทะเล นี่จ้ะเนาะ ค่ะ อุ้ยคลื่นแรงคนก็ยังเล่นน้ำอยู่จ้ะเนาะ โน่น เดี๋ยวกิ๊บจะไปหาน้องบิเดียก่อนค่ะเนาะ ไปไหนแล้ว <laughs> กิ๊บเดินมาคนเดียวจ้ะ นี่ค่ะ โรเบิร์ตเขาอยากมากินร้านนี้จ้ะเขาบอกว่ากว้างดีจ้ะเขาบอกเนาะ คนก็เยอะค่ะ น่าจะอร่อยจ้ะเนาะกิ๊บก็ เดินมา นี่ค่ะ เมื่อกี้กิ๊บก็วิ่งไปดูทะเลค่ะ นี่ <laughs> ตรงข้ามเลยค่ะ อากาศดีมากจ้ะ โอ้ยมีเพื่อนข้ามทางม้าลายต้องรีบข้ามจ้ะ เอาตัวไหนไปต้มยำ <laughs> ต้มยำ fish <laughs> เอาตัวไหนเอาตัวนี้ไหมตัวนี้ใหญ่ เอาไหมลูก โอ้ยเอาตัวไหนเอาตัวนี้สวยดีเอาสวยนี้เอาตัวสวยๆเป็นต้มยำเลย นี่ ต้มยำ fish <laughs> ต้มยำปลา ไหมคะ เห็นไหม อุ้ย เอาตัวเหลือตัวนั้นเออ อ่ะดู พุโซ
Lekker.
อร่อย <laughs> ยาเสียพินชัวเล็ก
Papa, Ga ik even proeven?
นี่แหละค่ะเนาะบรรยากาศในร้านจ้ะเดี๋ยวรออาหารก่อนค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ นี่เป็น ห้องอาหารของนี่ค่ะ ร้านอาหารของโรงแรมค่ะกิ๊บเดินเข้าไปดูแล้วจ้ะตรงโน้นน่าพักเหมือนกันค่ะโรงแรมนี้ค่ะ มีสระว่ายน้ำมี ที่ให้เด็กเล่นด้วยจ้ะ อร่อยไหมคะ
Sap.
แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย Zo lekker
Maak je soep.
<laughs> ป๊าป๊าบอกว่าทำซุปเหรอคะ ถามว่าทำซุปเหรอคะ
Even wachten.
พอก่อนลูกพอก่อนเดี๋ยวรอก่อน อุ้ยอาหารมาแล้วค่ะ
Oh.
นี่ของน้องบิเดียค่ะ
Thank you.
ปลาทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ มาแล้ว อันนี้ what is that กัน
Dit is chicken
Chicken โอ้
met tomatosaus
โอ้ไก่
en mozzarella.
โอ้ไก่ชีสมอสซาเรลล่าแล้วก็มะเขือเทศค่ะ
En een beetje spaghetti saus.
โอ้แล้วก็มีสปาเกตตีค่ะ
Ja.
นี่ นี่บิเดียก็เริ่มกินแล้วค่ะ Smakelijk eten
Sap, Lydia?
อ้ามค่ะนู่นบิเดียก็กินมายองเนสจ้ะ
Dit is denk ik een speciale saus voor vis.
<laughs> Wat zei je?
Speciale saus voor vis.
โอ้อันนี้เป็นซอสกินกับปลาทอดจ้ะโรเบิร์ตบอกค่ะนี่
Vinaigrette.
โอ้ยเปื้อนหมดแล้วบิเดีย เดี๋ยวมามาเอาทิชชู่ป้าป่าทิชชู่พอบิเดีย
Hier, ze <laughs> vindt het lekker.
เอาว่า อร่อยไหมคะ
Patat. Doe maar zo.
เก้าอี้น้องบิเดียต่ำเนาะ
Hier.
The stool is the ลาก for her.
Ja, ik heb ook een andere stoel, maar die is ook laag. Je doet verkeerd om, joh.
เก้าอี้ต่ำไปจ้ะเนี่ย
Je moet het zo doen. Zo. Zie. Zo, schat. Zo.
อ่า
Even voelen.
เอา <laughs> บิเดียร้อนนะลูก เดี๋ยวให้ป๊าป๊าตัดให้ลูก
Pak maar. Kom maar.
หิวแล้วสิ นอนจะนอนหลับตื่นมา ก็หิวข้าวจะพาไป ดูปลาโลมา ไปวัดมาค่ะเนาะวันนี้
Sep, ja, sep, sep, sep. Is niet oud.
Lekker ป๊าป๊าก็อร่อยป๊าป๊า lekker เอา
Pak maar nieuwe.
เอาอันใหม่ลูกเอาอันใหม่ค่ะ นี่ป๊าป๊าตัดให้หนูเยอะแยะเลยลูก หนูจะเอาอะไร เออหยิบเอาค่ะ Goed zo lekker แหละ มันจิ้มด้วยจิ้มด้วย <laughs> ใส่ให้บอกเจ้ากับปากไงครับเปิด
Ja. Ja.
เอาร้อนเลยลูก ไม่ร้อนบิเดีย ไม่ร้อนแล้วค่ะ โอ้คุณนะ โอ้กินผัก
Oh.
<laughs> Is dat lekker?
Ja.
โอ้ยแซ่บ
Ik heb gemist.
ชิ โอ้โอ้ ik kan niet op tijd. Je eet te snel. โอ้โรเบิร์ตบอกว่าอร่อยมากจ้ะ
Sap, Lydia?
นี่
Sap.
จะเวอร์กินเลยของกิฟสั่งไอ้นี่จ้ะสั่งปลาไอ้นึ่งมะนาวยังไม่มาเลยค่ะ
Lekker?
โอ้หิว
Beetje patat ook, hè? Voor jou.
<laughs> แซ่บบ่บิเดีย Lekker อร่อยไหมคะ <laughs> กินกินเข้าไปค่ะ
Hey, Lydia?
กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดลง นี่ค่ะ ปลากิฟมาแล้วจ้ะ ปลากระพงนึ่งมะนาวจ้ะ ของโรเบิร์ตกับบิเดียกินหมดแล้วค่ะ <laughs> อิ่มแล้วเอ๊ะบิเดียกินไหมบิเดียกินไม่ได้หรอกมันเปรี้ยว รสชาติดีมากเลยจ้ะ อร่อยมากบิเดียกินอะไรคะ โอ้ย พูดโซ <laughs> บิเดียอยากกินข้าวจ้ะ ชอบกินข้าว เรามาอยู่ที่กะรนเนี่ยค่ะ วันสุดท้ายแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็กลับค่ะเนาะ แล้วก็จะขึ้นไปกรุงเทพค่ะ บิเดีย <laughs> บิเดีย niet zo doen โอ้ยอ้าวอยากกินข้าวเหรอ ค่ะ เราก็จะขึ้นไปกรุงเทพค่ะ แล้วก็ไปอยู่ที่กรุงเทพ3 วันก็กลับเนเธอร์แลนด์จ้ะเนาะทะเลที่ภาคใต้สวยมากเลยค่ะ ที่ภูเก็ตกิ๊บชอบมากเลยจ้ะ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกจ้ะเนาะพาน้องบิเดียมาเที่ยวอีกมาอีกไหมคะ ไปไหนเราดูปลาเหรอเอาเดี๋ยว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 เราลาคุณลุงคุณป้าก่อน Even bye bye second yeah ค่ะเดี๋ยวกิ๊บขอตัวกินข้าวก่อนค่ะเนาะเดี๋ยวกิ๊บขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอของเรานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> สวัสดีค่ะ